เดี๋ยวสิตำข้าวโพดให้สู่กินเด้อ มาจากเชียงรายดินี่นี่ <laughs> เอาเยอะไหม พอหรือยัง
แล้วแต่หนูเออไม่พอก็ไปอีกเอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้แบ่งอ่ะเอามาแจกเนี่ย อีกสักถาดก็ได้เอาถาดออกไปก่อน
อีก อีกสักถาด
เดี๋ยวก็มาเอาอีก
ให้ฟรีมาต้มเด้อ
พี่
อีกหนึ่งถาดนะคะ นี่
ข้าวโพดคุกอ่ะ
ให้เขาไปต้มเอา
แต่หนูอยากแจกใครแจกเลยรักใครชอบใครแจกเลย
ว้าย ถ้าไม่แจกเขาแสดงว่าไม่รักเขาเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
อุ้ยคือใจดีแท้ว่าคุณอัศวเทพ ขอให้เจริญเจริญนะคุณอัศ รวยรวย นี่สองถาดเด้อ ผู้ใดเป็นคนที่แพรรี่รักไอ้ฟาร์มว่ะ ได้กิน ผู้ใดบ่ได้กินคือบ่ได้ฮักเจ้าดอกเด้อ นี่สิแบ่งให้
ดู YouTube นะแพ้ไม่กิน
ว้าย ปีใหม่ได้ของคุณข้าวโพดจากพี่ฟาร์มนะคะ
ถูกแล้วถูกข้าวโพดอ่ะ
โอ้ หลายอยู่ไอ้ฟาร์มหนูประมาทพี่ฟาร์มไป <laughs> แล้วก็เรียงใส่ในหม้อเลยค่ะ หนึ่ง ซิปฟัก
ดอกมันอะดอกมันต้อง
นี่นะคะ
เดี๋ยว
เกลือนะคะ
มันเป็นยึดไอ้แผลมันเป็นน็อต
แตกเหรอ
ไม่แตกอะไรพี่กระเบื้องยากที่สุดละ
ไปซื้อของนะจ๊ะ หอย หอยหนึ่ง ครบ ไปกันเลย
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ ไม่ไม่เขาจะหาแม่แม่แม่เขาอยาก
พี่แล้วเราเบียร์ให้เขาขึ้นไปได้หมดมั้ง
ได้คนเดียวเลยได้ ข้างบนก็มีขาย
แซ่บไหมคะ
มัวแต่เล่น
แซ่บค่ะ
เกมนี้ก็สนุกนะคะพี่เพชร
คนละจาน รอเกมนี้ก็สนุกเหรอ เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นค่ะ ไปตามอีกโค้งหนึ่ง